ก็สวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะครับเพราะผมbabaplayตอนนี้เราอยู่ในเกมเดิมครับ นั่นก็คือกระบี่เย้ยยุทธจักร เพราะว่าผมยังเล่นอยู่หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ New Swordsman ก็มันเป็นเกมแนวจอมยุทธนะครับที่ดีระดับหนึ่งที่เปิด Serv ไทยนะตอนนี้มีภาษาไทย ผมที่เป็นคนเล่นเกมจีนกำลังภายในแล้วก็ภาษาจีนมาเยอะแล้วผมเวลาเห็นเกมภาษาไทยกำลังภายในมันมันฟินนะมันก็เลยต้องเล่นบ่อยๆ ก็เลยยังเล่นเกมนี้อยู่ยังไม่ได้ไปเล่นเกมไหนโอเค วันนี้ถึงคราวของหัวซานพระเอกของเราครับ signature ของเกมกำลังภายในก็คือกระบี่ ถ้าเกมไหนไม่มีกระบี่ จะเรียกกำลังภายในนี้ยากมากเลยนะ คือคือง่ายๆพระเอกอะใช้กระบี่เออประมาณนี้นั่นก็คือหัวซาน วันนี้ผมจะเอาเทคนิคแล้วก็การ combo เบื้องต้นมาแนะนำเพื่อนๆที่เล่นหัวซานครับ มาเรามาดู skill หัวซานกันก่อนครับ ก็เข้ามาที่วิทยายุทธอ่านี่ก็คือเซตหัวซาน เซตเนี้ยเอ่อเท่าที่ผมดูมาแล้วก็เห็นข้อมูลจากคนจีนนะ มันเป็นเซตที่เหมาะกับ pvp ครับ เป็นเซตที่เก็บงานไวเขาเรียกว่าเข้าออกเก็บงานไวเหมาะกับ pvp มากจะ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ก็ได้ แล้วแต่จะเก็บงานจะฆ่าใครอะเซตนี้เร็วสุด เพราะว่ามันมี skill นี้ครับเป็น skill หากิน แล้วก็หลังๆ พอเราอัพเขาเรียกกำลังภายใน skill ต่างๆ มันจะเพิ่ม damage มากอ่ะเดี๋ยวผมคลิกกำลังภายในให้ดูด้วยวิธีอัพ วิธีนี้อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อัพตามนี้ก่อนก็ได้จะทำให้เล่นสนุกแบบกดมันขึ้น combo มันขึ้นตรงเนี้ยเพราะว่าอันนี้คือการลด skill หากินเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนอันนี้คือการเปลี่ยน skill หากินอ่ะถ้าเราอัพไอเนี้ย skill เราจากมันจะเป็นแบบร่างเงาใช่ไหมมันเท่มากนะ skill นั้นแบบจึ๊ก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 เออมันจะกลายเป็นบุ้มระเบิดทีเดียว ถามว่าความเท่อะมันมันหายไปครับแต่มันได้มากับความโหด เพราะว่าคิดง่ายๆนะ เวลาเพื่อนๆจะทำ damage อ่ะการที่มันมีหลายๆฮิตอ่ะอย่างเช่น มันออกท่าเป็นเงาสิบฮิตปัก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 สิบครั้งเท่ๆกับทีเดียวบุ้มไอทีเดียวอ่ะมันเร็วกว่ามันจบกว่ามันไวกว่าครับมันเลยเหมาะกับ pvp เออแต่มันอาจจะไม่เท่เงาอ่ะพอเพื่อนจึ๊กจึ๊กสองทีแม่งคู่ต่อสู้มันกระโดดหนีไปไกลแล้วมันก็จึ๊กลมไปครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กเสียเวลาดังนั้น หลักการง่ายๆของการดู skill เกมเลยนะ อะไรที่มัน cooldown เร็วมันซีซีมันจบไวนั่นคือสำหรับ pvp เลยครับเอาไว้ฆ่าคนง่ายๆ และหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าสายลมปราณมันตีคนได้ไหมพี่มันสามารถที่จะเอามา comeback ได้ครับ แต่มันเหมาะกับมอนนะ เพราะว่าอย่างที่บอกสายลมปราณเดี๋ยวผมไปกดให้ดูอ่ะสายลมปราณนะส่วนใหญ่ skill มันต้องการพื้นที่ก็คือวงวงเขาเรียกรัศมีอ่ะเมื่อศัตรูอยู่ในนั้นมันจะทำ damage เพิ่มขึ้น แต่ปัญหาคือคนอ่ะมันไม่อยู่ในนั้นหรอกครับคนมันจะออกแล้วก็การที่มี skill ที่มันแบบลีลาแบบบุ้มบุ้มคนมันจะหนีเร็วกว่าครับอย่างที่บอกอ่ะถ้าเทียบกับสายปราบมารมันจบอ่ะมันดุ้มจบเลยคือคือคุณจะหนีลำบากของไอ้สายลมปราณอาจจะฟาดหนึ่ง สองอาจจะโดนแต่สาม สี่มันพุ่งไปแล้วไงหรือบางคนหลบหรือบางคนกด skill สวน ดังนั้นหลักการง่ายๆเลย อะไรที่มันจบเร็วมันแบบปุ๊บไอ้นั่นแหละคือเหมาะกับการ pvp แต่อันนี้ก็เอาไปเล่นได้สมมุติคนเบื่อสายกระบี่ปราบมารก็มาสลับสายนี้เพื่อไปเล่นขำๆได้ครับก็แล้วแต่เราเบื่อเบื่อไงเราแบบเล่นปราบมารมาบ่อยแล้วก็มาลมปานมันก็เล่นได้แต่ว่าต้องปลดนิดนึงนะเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูอะลมปานถ้าปลดตามนี้เพื่อนๆจะต่อ combo ได้ต่อเนื่องอันนี้แต่ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สไตล์คนด้วยนะครับแต่ว่าถ้าปลดตามนี้มันจะมี skill หนึ่งก็คือ skill นี้ถ้าเอา cooldown ออกมันจะแบบคือมีจิตกระบี่มันก็ต่อเนื่องได้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วก็ทำให้เห็นว่าสองสายเนี่ยมันมี damage ที่ต่างกันแต่ว่าอย่างที่บอกอันนึงมันจบเร็วอันนึงมันต่อเนื่องแล้วก็เหมาะกับการตีมอนหรืออะไรที่มันยืนนิ่งๆครับอ่ะเดี๋ยวผมลองกดสายอะไรก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมสายอะไรอ่ะตอนนี้ผมสายปราบมารเดี๋ยวผมจะ combo ให้ดูง่ายๆอ่าปราบมารน่ะหลักๆคือต้องดู buff หรือ stack ที่มันขึ้นมาหนึ่ง สองครับพอจังหวะที่มันเป็นเลขสองอ่ะเพื่อนๆกด skill อะไรมันจะดีกับปราบมารหมดเลยดูนะอ่ะเหมือนอย่างเงี้ยอันนี้คือเก็บ stack ใครๆก็รู้ครับใครเล่นสายนี้ถ้าเก็บ stack ไม่เป็นไม่ต้องเล่นครับไปเล่นสายอื่นเพราะว่าการเก็บ stack ของหัวซานมันสำคัญมากนะเกมนี้ถ้าให้ผมเทียบนะครับระหว่างหัวซานบูตึงแล้วก็อาชีพต่างๆผมว่าหัวซานบูตึงอาจจะใช้ความคิดมากหน่อยครับมัน มันไม่ได้กด skill เลยอ่ะมันต้องมีการเก็บ stack เก็บลูกแก้วอ่านู่นนี่นั่นแล้วก็คิดด้วยนะอ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างคิดยังไงเนี่ยเหมือนสมมติผมตีอ่าผมไปนี้ก็ได้หนึ่งเพื่อนๆจะเห็นนี่ไหมเพลงกระบี่เนี่ยถ้าผมไประเบิดพลังก่อนอ่ะมันจะน้อยครับไอ้ระเบิดพลังมันจะโดนลด damage ดังนั้นผมต้องระเบิดตอนที่มันมีเลขสองและนั่นแหละมันต้องคิดไงมันต้องดูแล้วก็จะระเบิดตอนไหนแต่บางคนก็คิด combo แบบไม่ต้องสนหาอะไรก็คือไปหนึ่ง สองแล้วก็บุ่มไอ้นี่คือเขาเรียกว่ากดตามแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันแบบเข้าจังหวะแต่หลังจากนั้นอ่ะเพื่อนๆแบบสมมติมันจบ combo เนี่ยเพื่อนๆจะทำยังไงครับมันก็ต้องออกมาใช่ไหมหรือพุ่งเข้าไปอ่ะอันนี้กดปุ๊บอ่ะเห็นไหมถ้าเพื่อนจะงัดมันก็จะกลายเป็น step ที่สามไปแล้วระเบิดพลังก็ไม่มีประโยชน์อ่ะพอระเบิดไปปุ่มมันก็จะน้อยลงเห็นไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้น ถ้าเป็นไปได้อ่ะเหลือบตาดูหน่อยว่ามันมี stack สองและถ้ามันมี stack สองเพื่อนๆกด skill อะไรของสายเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันดีหมดเลยครับถ้ากดนี้ก็เพิ่ม damage ถ้ากดนี้ก็เพิ่มพลังถ้ากดนี้ก็เพิ่มพลังเข้าไปอีกถ้ากดนี้ก็ลด cooldown สิบวิคือมันดีหมดเลยอะลด cooldown สิบวิดูยังไงดูคือมันต้องแบบดู stack ตรงนี้สำคัญมากจริงๆเกมเนี่ยผมมีข้อติอยู่อย่างหนึ่งนะถ้า stack มันเต็มสองอ่ะถ้าเป็นเกมใหญ่ๆนะครับแบบฟอร์มยักษ์หรือว่า Triple A ขึ้นไปอ่า skill ตรงเนี้ยมันจะเป็นกระพริบกระพริบมันกำลังบอกว่าเหมาะที่จะกดเออง่ายๆมันจะกระพริบหมดเลยถ้ามันเป็นเกมดีๆนะแต่เกมนี้มันไม่บอกครับคือเพื่อนๆต้องไปสังเกตเอง ความความยากในการเล่นมันก็เลยเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าบางเกมคือมันแบบจะบอกสถานะแล้วนะว่าเออพร้อมกด skill นี้อ่ะลองดูใหม่นะนี่ผมพูดไปหนึ่งอ่ะสมมติผมสองอ่ะนี่ผมกดปุ๊บมันจะ cooldown เห็นไหมหายไปสิบวิครับแต่ถ้าผมไปกดตอนที่มันยังไม่ครบสองอ่ะที่ไม่เป็นเลขสองอ่ะก็คือมันเป็น step ที่สามนั่นแหละมันจะ cooldown สามสิบมันหายไปเยอะมากนะคนที่เล่นหัวซานก็เลย ผมคิดว่าต้องใช้ความคิดหน่อย แล้วก็พลาดไม่ค่อยได้นะ กดมั่วก็เสียแบบเขาเรียกว่าเสีย buff ของ skill ไปอ่ะ ดังนั้น แล้วแต่ชอบผมว่ามันก็กดยากระดับหนึ่งแต่มันก็มีความสนุกในความแบบกดยากอะไรของมันนะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าสมมุติถ้ากดผิดจังหวะมันเป็นไงนี่หนึ่งอ่ะแล้วผมกดนี้เลยใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหมมันสามสิบห้าเพราะว่า stack เพลงกระบี่มันสองนะครับมันมันต้องเป็นเลขสองก่อนแล้วเรากด skill อะไรอ่ะมันจะดีต่อ skill เราหมดประมาณนี้ ดังนั้นก็ต้องไปคิดกันเองครับ หลักๆของหัวซานสายนี้ก็คือดู stack กระบี่ด้วย หลังจากจบ combo ต่างๆ ที่เพื่อนคิดมาอ่ะ combo แบบหากิน basic เลยที่คนส่วนใหญ่ก็ชอบทำกัน แล้วก็แบบได้ damage ที่เร็วที่สุดนะอ่ะแบบนี้ก็คือเข้ามา หนึ่ง สอง แล้วก็บุ้มไอ้นี่คือมันจะครบ combo แล้วก็เขาก็รี cooldown แล้วก็ หนึ่ง สองอ่ะแบบนี้ผิดแล้วนะ เพราะเห็นไหมว่าพอรี cooldown มันนับเป็นหนึ่ง stack กระบี่มันขึ้นเป็นหนึ่งใช่ไหมกดอีก skill หนึ่งเป็นเป็นสองแล้วก็ไอ skill cooldown ก็ไม่ครบด้วยเพราะว่าได้ สามสิบ ก็คือจบเลย ดังนั้นพอรี cooldown ปุ๊บกดงัดก็ได้หรือหนึ่ง skill แล้วไประเบิดอ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะ เพราะว่าเราจะยอมแลก skill นี้ไปแบบเราไม่เอา cooldown สิบวิเพื่อไประเบิดทำ damage ให้มันหนักขึ้น มันแล้วแต่ครับหรือว่าจะทำอีกแบบหนึ่งก็ได้แต่อีกแบบหนึ่งมันอาจจะเขาเรียกว่ารอเวลาหน่อยเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้ บุ้มบุ้มแล้วก็ระเบิดต้มพอเรารี cooldown ปุ๊บงัดบุ้มแล้วก็ระเบิดมันจะเข้าสองนะไอเนี้ย damage เต็มๆแต่ว่าเราจะเสีย skill ที่ไป เพราะว่ามันไม่ได้ลดสิบวิอ่าถ้าจะทำให้มันแบบได้แบบเป๊ะๆอีก มันจะช้ากว่าเดิม แต่มันจะได้ครบเขาเรียกว่าครบ skill อ่ะเพราะว่า skill นี้คือ skill หากินนะเหมือนเป็น skill ที่แบบทำให้หัวซานหรือว่าทำให้สายเนี่ยมันมัน loop skill ได้ดีขึ้นอ่ะเรารู้ไหมแต่ว่าไอ้นี่คือมัน bot ไงแต่คนมันไม่ได้ยืนโง่ๆแบบนี้ครับคนมันจะเคลื่อนที่ไปมาดังนั้นเวลาเราจะใช้ skill นี้เอาไว้หนี skill เพื่อนหนี skill เพื่อน เราต้องดูด้วยว่ากระบี่เรามันถึงเท่าไหร่ถ้ามันสองอย่างนี้ เราก็รอก็ได้ครับรอรอ skill นี้แล้วก็ค่อยมาบุ้มอย่างนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องงัดนะไม่จำเป็นต้องงัดขึ้นอย่างนี้ ก็ได้เพราะ skill นี้มันบอกแล้วว่าต้องการกระบี่สองแล้วพอมันกดมันปุ๊บมันจะแบบเต็มเต็มถ้ากระบี่ไม่ถึงสองมันจะโดนลด damage ลด damage คือมันแรงแต่มันโดนลด damage ถ้ากระบี่ไม่ถึงสองดังนั้น ไม่จำเป็นต้องงัดก็ได้ขอให้มันถึงสองขอให้พุ่งอย่างนี้อ่ะพุ่งไปพุ่งหนีอยู่อะแล้วแล้วก็วิ่ง shift ก็ได้เนี่ยมันมีเวลาให้เราตั้งสิบวิพอใกล้ศัตรูก็ปุ้มเข้าไประเบิดอย่างนี้ก็ได้ก็แรงครับแบบนี้ก็ได้นะเออหรือว่าถ้าแบบเอาชัวร์ๆกลัวแบบระเบิดไม่โดนก็ต้องงัดทีนึงครับเออแบบพุ่งไปบุ้มแบบนี้อ่ะรอรอเพราะมันมี stack กระบี่หนึ่งหาเข้าแบบนี้แล้วก็งัดทีนึงแล้วก็บุ้มอย่างนี้ก็ได้เพราะศัตรูมันจะหนีลำบากครับเพราะการโดนงัดลอยการอะไรมันจะ เขาเรียกว่ามันทำให้ชัวชัวโดนเออประมาณนี้นี่คือง่ายๆเลยนะของสายนี้ให้เพื่อนๆดูที่ stack ตรงนี้สำคัญที่สุดส่วนไอ้นี้ผมอัพเอ่อเขาเรียกว่าภายในมามันก็จะลด cooldown จากเก้าวิเป็นหกวิเพราะทุกๆหกวิผมก็จะได้จิตกระบี่โดยที่ไม่ต้องไปเก็บลมอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าผมไม่เก็บลมอย่างเงี้ยจิตกระบี่มันก็จะไม่ขึ้นเลยนะมันต้องรอแบบเนี้ยสมมุติแต่ว่าผมเก็บลมประมาณเหมือน วิสองวิอ่ะมันก็จะได้จิตกระบี่ดังนั้นไอสายนี้จะตีลมบ่อยเพราะว่าเขาอยากเก็บจิตกระบี่อ่ะเนี่ยผมใช้เล่นไปให้หมดนะอ่าเนี่ยเนี่ยอ่าดูนะเนี่ยประมาณ สองสาม วิมั้งจิตกระบี่จะขึ้นก็คือสาม combo นี้อ่ะเดี๋ยวผมลองตีมอนให้ดูเนี่ยไปปุ่มงัด อ่ะหนึ่งใช่ไหมอ่ะทำให้เป็นสองแล้วก็บุ้มก่อนอ่ะตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆจะใช้อะไรไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆได้แค่พุ่งหนีอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ถ้าเพื่อนๆอยากจะลด cooldown นี้นะดังนั้นเพื่อนๆแบบต้องหนีอ่ะหนีไปก่อน อ่าอีมูมันกดไม่ค่อยแบบดีด้วยนะเท่าที่ผมรู้สึกผมกดบางทีผมต้องย้ำปุ่ม สองสาม ทีกว่ามันจะกด skill ได้ไม่รู้เพราะอะไรจะเป็นทั้ง แอล ดี แล้วก็น็อกเหมือนกันมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองอ่ะเห็นไหมผมย้ำไปแล้วนะเมื่อกี้อ่ะผมจะ cooldown แบบนี้แบบนี้ผิดนะแต่ว่าเพราะว่าเราต้องใช้ skill ให้หมดก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะทำ combo สุดท้ายให้ดูแล้วกันแบบเก็บให้หมดแต่ว่าใช้กับคนจริงก็ไม่ได้จะง่ายนะเพราะอย่างที่บอกใช้กับ bot มันจะดูแบบเออเหมือนเก็บครบแต่ใช้กับคนจริงเราอาจจะต้องใช้ skill เพื่อพุ่งหนีหลบหรือว่างัดก่อนดังนั้น เอาง่ายๆพยายามสังเกตถ้ามีเลขสองแล้วก็ skill นี้รอ cooldown ไว้ skill นี้หากินแรงสุดรองลงมาก็คือนี้เพราะพุ่งก็แรงหลังๆหลังๆพุ่งเท่ากับไอ้นี่ครึ่งหนึ่งเลยพุ่งนี้ถ้าไปอัพกำลังภายในตามที่ผมอัพตอนแรกนะที่โชว์ให้ดูตอนต้นคลิปก็จะแรงครับประมาณนี้เลยอ่ะลองดูใหม่นะนี่เดี๋ยวเข้าไปหากินเลยนี่ปุ้มบุ้มอ่ะแล้วก็ผมพุ่งตึ้มหนึ่งอ่ะเนี่ยผมไม่มีแล้วก็พุ่งสองปุ่มแล้วผม cooldown เนี่ย ปุ้มอ่ะเห็นไหมผมจะได้ใช่ไหมแล้วก็ผมก็พุ่งอ่ะแบบนี้แล้วก็งัดบุ้มแล้วก็ค่อยบุ้มอ่ะเห็นไหม คือมันดูช้านะแต่ combo เนี่ยได้ครบครับได้ พุ่งพุ่งระเบิดอ่ะเสร็จแล้วก็พุ่งพุ่งเพื่อเอา cooldown เพื่อเอา cooldown นี้ให้มันเร็วขึ้นแล้วก็งัดแล้วก็พุ่งแล้วก็งัดระเบิดก็คือได้ครบครบองค์เลยแล้วก็มันจะ cooldown มาอีกก็ถ้าทำแบบนี้คล่องนะ skill จะครบแล้วก็ damage จะหนักมากคือแบบโหดมากๆเลยแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าต้องทำให้คล่องนะเมื่อกี้ผมยังทำช้าอยู่นะเนี่ยพุ่งงัดระเบิดบุ้มอ่ะแล้วก็ตีก็ได้ตรงนี้พุ่งอ่ะอ่ะตีไปก่อนก็ได้สามทีพุ่งปุ่มตรงนี้ cooldown ครับปุ้งพุ่งงัดอ่ะแล้วก็ระเบิดอันนี้ผมไปงัดว่าวไงฮะเห็นไหมมันก็ได้ครบก็ตีไปก่อนครับเนี่ย cooldown มันก็จะเร็วอ่ะเนี่ยพุ่งตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับถ้าไม่มี skill นี้ก็ตีอย่างเดียวเลยหนีก็ได้หรือไม่ก็พุ่งครับพุ่งก็แรงเห็นไหมสามหมื่นจริงๆแรงนะ skill นี้ถ้าพุ่งที่สามหรือว่างัดนะ อ่ะอันนี้อยากกดเลยนะอยากกดเลยนะพุ่งก่อนอ่ะหนีออกไปก่อนก็ได้ครับไม่ต้องสนใจเพราะว่าเรามีสองเรารอแบบพอใกล้ๆค่อยบุ้มก็แรงอยู่ดีครับ คือ จะใช้ก็ต่อเมื่อไอ้นี้มีสองดีสุดถือว่าดีมากๆประมาณนี้สำหรับ หัวซานสายเก็บ stack นะอ่ะเดี๋ยวผมกดอีกสายหนึ่งให้ดูเป็นสายแบบเอาไว้แบบ เขาเรียกลงดันหรือว่าจะ pvp ก็ได้สายนี้อย่างที่บอกก็คือมันสร้างอาณาเขตปัญหาคือเพื่อนๆถ้าสู้กับคนคนมันไม่ค่อยอยู่แล้วอาณาเขตนี้มันเห็นมันก็หนีกระจุยกระจายไปหมดแล้วแต่ว่าถ้าสู้กับ bot หรืออะไรที่มันแบบนิ่งๆจะดีครับแต่อาณาเขตถ้าโดนมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้เขาเรียกว่าโดนตึงนะไอ้นั้นก็ช่วยให้เรารีด damage แล้วก็ที่ผมอัพ ภายในตอนแรกเพื่อ cooldown skill นี้ครับนี่พอใช้ปุ๊บมันจะไม่มีการ cooldown แล้วครับมันจะแบบใช้ต่อได้ถ้าผมมีจิตกระบี่อ่ะแต่การใช้ skill นี้ควรจะมีจิตกระบี่แบบเขาเรียกว่าสี่นะควรจะสี่เท่านั้นเลยเพราะ skill สุดท้ายมันแรงฮิตสุดท้ายมันแรงเนี่ยเห็นไหมบุ่มอย่างเงี้ยบุ่ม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 นี่ฮิตสุดท้ายมันแรงมากเนี่ยเออเห็นไหมคือมันครบองค์อ่ะเนี่ย คือต้องแบบมันจะไม่นั้นเลยนะมันใช้ได้ตลอดเพราะว่ามันเอา cooldown ออกไปแล้วเพราะถ้าไปอัพอ่าเขาเรียกภายในที่ผมอัพตอนต้นของสายปานเนี่ยครับเออประมาณนี้เนี่ยสายปานก็ประมาณนี้ครับก็ ถ้ามี skill ไหนที่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยต้านทานคือเขางัดเราไม่ได้ให้รู้ไว้นิดหนึ่งอ่ะลงมาเห็นไหมแล้วก็เลื่อนไปบุมบุมบุมนี่ผมก็เก็บจิตกระบี่แบบอ่ะขึ้นมา ถ้าไม่ครบสี่ก็อย่าไปใช้ท่าสุดท้ายครับเนี่ยพอใช้ก็มันจะทำให้ใช้ท่านี้ได้รัวๆครับถ้าอัพปานตามที่บอกเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูภายใน อ่าอันนี้ อันนี้รู้สึกมันจะทำให้ใช้ท่าที่สี่ได้รัวๆสายนี้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์แต่ว่าอัพแบบนี้มันเหมือนจะแบบวน loop รีด damage ได้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมลองรีด damage ให้ดูตรงนี้นะแล้วไปเทียบกับอีกสายหนึ่งก็คือสายปราบมารเพื่อนๆจะเห็นว่าสายเนี่ย damage มันต่อเนื่องมากกว่าแต่สายปราบมารนั้น damage มันมันมันไม่เยอะเท่านี้แต่มันเป๊ะมันตรงอ่ะถ้าแบบยัดใส่ศัตรูได้เป๊ะนะอ่ะเดี๋ยวไปดูใหม่ครับนี่ปุ่มก็เปิดมานี่ประมาณอ่าแล้วก็ปุ่มปุ่มแล้วก็บอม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 มาเห็นไหมปุ๊บปุ๊บอ่ะปุ๊บตีไป ประมาณนี้นะ เนี่ยยังไม่ครบผมก็ไม่ค่อยจะใช้ครับ skill มันรอโหลดนานเหมือนกันนะบุ่มบุ่มแล้วก็บุ่ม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 อ่าแล้วก็เลื่อนไปประมาณนี้เนี่ยมันจะสร้างวงตลอดแต่ส่วนใหญ่ศัตรูเขาไม่อยู่หรอกครับคือเขาพยายามจะหนีจากวงเพราะวงมันแรงวงมันทำให้หนืดเออใครอยากไปอยู่ครับมันน้อยครับไม่มีใครอยากจะอยู่ในวงของศัตรูยิ่งบูตึงด้วยคือบูตึงมันก็มีสายวงของมันก็แบบหนีครับเออเนี่ยประมาณนี้ ตีไปเนี่ยบุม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 อ่ะก็ฟัดประมาณนี้ ดมอ่ะเห็นไหมครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวพอไปดูอีกสายหนึ่งนะสายปราบมาร จริงๆสายเนี่ยผมบอกให้ว่ารีด damage ได้ดีกว่าถ้าวน loop คล่องๆสายปราบมารอาจจะรีด damage ได้ไม่เท่านี้นะมันแต่มันแต่มันเร็วอ่ะมันแบบแป๊บแป๊บมันทำ damage เลยอ่ะดูนะปุ่มปุ่มปุ่มบุ้มแค่ชุดเนี่ยเห็นไหมกระฉูดไปหมื่นสองหมื่นสี่แล้วนะทีเดียวและหลังจากนั้นก็ลำบากแล้วครับที่จะรีด damage อ่ะพุ่งไปปุ่ม cooldown ปุ่มปุ่มงัดปุ่มบุ้มบุ้มอ่ะเห็นไหม แปดหมื่นสี่ คือมันจบพอจบ combo นี้ทำไงครับมันก็จะมันก็จะไม่มีแล้วครับ damage มันก็เป็นการหนีอย่างเดียวแล้วครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราต้องรอ skill นี้อ่ะหรือไม่ก็มานี้ก็ได้แล้วก็บุ้มเข้าไปเออเห็นไหมมันก็จะพุ่งเหมือน damage มันขึ้นเป็นกราฟพุ่งลงหยุดพุ่งลงหยุดแต่ไออีกสายนึงอ่ะมันเป็นกราฟแบบขึ้นแล้วก็นิ่ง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 แบบต่อเนื่องครับแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กมากกว่าไอเนี้ยมันขึ้นจึ๊กขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เลย อ่ามันเลยเหมาะกับการฆ่าคนครับฆ่าคนเร็วดีที่สุดสายนี้นะถ้าเป๊ะฆ่าคนเร็วที่สุดครับเนี่ย ขึ้นไปปุ่มปุ่มเนี่ยโดนบุ้มเข้าไปชุดเนี่ยก็หนักแล้วครับหรือว่าพุ่งต่อปุ่มอ่ะตีก่อนทำไมต้องพุ่งสองเพราะเอาสอง stack ครับเนี่ยอ่ะเห็นไหมผมกดไม่ค่อยโดนเพราะว่าอีมูมันกากเนี่ยพอสอง stack ผมค่อยมากดเนี้ยปุ่มแล้วก็ขึ้นไปบุ้มงึ่งปุ่มดำเห็นไหมกระฉูดประมาณนี้สำหรับสายเขาเรียกว่าหัวซานสายอะไรอะปราบมาร